สวัสดีค่ะ วันนี้นกมาพามาดูบ้านอิฐประสาน ฝั่งตรงข้ามตลาดเท่งนะคะ เข้าซอยข้างๆโตแมงโอรีสอร์ทนะคะ บ้านเนื้อที่ในโฉนดหนึ่งไร่ ขายราคาแปดล้านห้า เหมือนซื้อที่แถมบ้านเลยค่ะพี่ เพราะว่าราคาตลาดของที่ดินแถวนี้ ถ้าพี่ซื้อแค่ไร่เดียวนะคะ มันไร่ละแปดล้านแล้วอะ แล้วดิพี่ดูสภาพบ้าน ข้างหน้าปลูกไม้ป่าไว้เยอะแยะเลยนะคะ เช่นไม้ประดู่ มะฮอกกานี นกยูง ปาล์ม หางกระรอก เฟื่องฟ้า มะยงชิด อะไรพวกนี้ค่ะ ไม้โตแล้วสภาพบ้าน โอเคนะคะ เท่าที่นกเคยดูมาหลายๆหลัง แล้วพื้น พื้นปู ปูแบบนี้ค่ะ เป็นทางขับรถเข้าบ้าน สบายๆเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดเท่ง เข้าซอยมา ห้าสิบ เมตร ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว เขื่อนน้ำตก เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วเดินไปหน้าเนี่ย เดินไป ห้าสิบ เมตร ตรงนู้นเป็นร้านขายของชำ ไม่เคยมีขโมยขโจรเลยค่ะพี่ พี่เขาอยู่สองคน บางทีไม่ได้ล็อกบ้านด้วยซ้ำ มีลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถเนี่ยจอดได้ถึงสี่คันเลยค่ะพี่ มีสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ เรามาพูดถึงตัวบ้านก่อน ตัวบ้าน เอ่อ สร้างด้วยอิฐประสานแข็งแรงมาก เมื่อสิบปีที่แล้วช่างฝีมือดีนะคะ แล้วก็พี่เขาไม่ได้สร้างเพื่อจะขาย พี่เขาสร้างเพื่ออยู่เอง แต่เขาไม่มีลูก เขาใช้วัสดุของ เอส ซี จี แล้วก็เหล็กหนาที่สุด แล้วก็บ้านไม่เคยร้อน เพราะว่าจากฝ้าหลังคาถึงจั่วเนี่ย สูงถึงเมตรแปดสิบเนี่ย พี่เขาบอกว่าคนขึ้นไปยืนได้เลยนะคะ ขายตามสภาพนะคะ อันนี้คือสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำไม่ลึกมากค่ะ กว้าง ห้า เมตร ยาว ห้าจุดห้า เมตร ลึกเมตรยี่สิบนะคะ เด็กๆเล่นได้นะคะเดี๋ยวนกพาดูรอบๆบ้าน บ้านสวยนะ สภาพดีมาก เท่าที่นกเคยเจอมาบ้านสิบปีเนี่ย ไม่ค่อยมีสภาพแบบนี้นะคะ พี่เขาดูแลตลอดอะ รอยรั่วบนหลังคานกพิสูจน์แล้ว หายังไงก็หาไม่เจอนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมน้ำเลย พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ อันนี้รอบบ้าน มีแท้งน้ำให้สองแท้ง จริงๆพี่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีแท้งน้ำ แต่มีเอาไว้งั้นๆแหละ นี่นกเปิดประปาให้พี่ดูนะ อันนี้ประปาแบบไม่ได้ใช้แท้งเลยนะคะ โอ้ย น้ำแรงมาก รองเท้าเปียก เดี๋ยวนกเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ เพราะรายละเอียดมันเยอะอะค่ะ อันนี้หลังบ้านนะคะ หลังบ้านสวยงาม มีรั้วรอบบ้าน เนี่ย รั้วเป็นแบบนี้ค่ะ แข็งแรงมาก แล้วที่สำคัญนะคะพี่ นกชอบตรงที่เขาลงเสาเข็มถึง ยี่สิบสี่ ต้นน่ะ ลึก หก เมตร แข็งแรง รับน้ำหนักบ้านได้แบบ สมัยนี้ไม่ค่อยมีคนลงเสาเข็มขนาดนี้ค่ะ เนี่ยพี่ดู บนฝ้าไม่มีรอยอะไรเลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ พี่เอาโต๊ะ โต๊ะมานั่งกิน กินเหล้าได้เลยแถวนี้ เดี๋ยวนกพาเข้าดูในบ้านอีก อันนี้นกเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นห้องโถง พี่เขาขายบ้านเปล่านะคะ ไม่ได้แถมเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าถ้าเกิดคุยกันถูกคอถูกราคาก็อาจจะแถมบางอย่างให้นะคะ ห้องโถงสวยงามมาก ห้องโถงมีแอร์หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็นห้องนอน เล็ก เออ ห้องนอนกลาง ห้องรับแขกนะคะ ห้องนอนเขามีแอร์ทุกตุทุกห้องค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ห้องน้ำรับแขก ห้องน้ำรับแขก สวยไหม มีช่องระบายอากาศด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนเล็ก เอ๊ะ นกเปิดไฟไม่เป็น อันนี้ห้องนอนเล็กนะคะ อ๋อ เปิดไฟตรงนี้ อ่ะ อันนี้ห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กก็มีแอร์เหมือนกันค่ะ อันนี้อีกห้องหนึ่ง อีกหนึ่งห้องนอน มีแอร์เหมือนกัน มีแอร์ทุกห้องนอนนะคะ ทั้งหมดสี่ห้องนอนนะคะพี่ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง อันนี้ห้องนอน ห้องนอนใหญ่ค่ะ แต่ก่อนนี้มีเตียงแต่พี่เขาย้ายเตียงไปบ้านใหม่เขาแล้วนะคะ อันนี้ห้องนอนใหญ่เนี่ยมีห้องแต่งตัวด้วย แต่ว่าพี่ผู้ชายชอบเป็นช่างอะค่ะ เขาเอาเครื่องมือช่างเอาไว้เฉยๆนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ สวยงามนะคะ เหมือนรีสอร์ทเลยอะ ไปดูห้องครัวกันบ้าง เขาอยู่กันสองคน เพราะฉะนั้น ห้องครัวก็ เล็กๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะนกว่ากำลังพอดี ตรงนี้ที่จริงเป็นที่วางตู้เย็นนะคะ เขาย้ายไปบ้านใหม่แล้ว แล้วก็ห้องครัวเนี้ยสามารถออกไป หลังบ้านได้ อันนี้หลังบ้านที่ตะกี้นกพาดูแท้งน้ำนะคะ อันนี้ก็เดินไปดูระเบียงหน้าบ้านได้นะคะ สนใจโทร ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า ห้า หก ห้า หนึ่ง นกนะคะ ติดต่อแอดไลน์จากค้นจากเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ